อยากถามคุณหมอว่าในกรณีคนเป็นเบาหวานในระยะ สาม บี ออก น่าจะเป็นไตเสื่อมระยะ สาม บี จะทานข้าวโอ๊ตได้ไหมคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ เพราะว่าสารอาหารเช่นฟอสฟอรัส โพแทสเซียมในข้าวโอ๊ตจะสูง ค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็คือค่าการทำงานของไตนะครับ อยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม จุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเป็นเบาหวานบวกกับเป็นไตเสื่อมระยะ สาม บี สมมุติก่อน ค่าการทำงานของไตคนปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ในระยะ สาม บี เนี่ยแสดงว่าไตเสื่อมลดลงมาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบ กว่าๆถึง สี่สิบ กว่าๆแล้ว แสดงว่าไตเสื่อมไปประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือข้าวโอ๊ตเนี่ยมีแร่ธาตุบางอย่างที่ถ้ากินเกินต้องขับออกทางไต ดังนั้นคำถามคือสามารถทานข้าวโอ๊ตได้ไหมในคนที่เป็นไตเสื่อมระยะ สาม บี คำตอบคือทานได้แต่ทานได้สัปดาห์ละหนึ่งถ้วยก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลตามที่คุณหมอนัด ไปตรวจดูว่าค่าแร่ธาตุค่าไตทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในระดับปกติหรือเปล่า